เริ่มละลายแล้ว เบิ่ง ตกปอกแป๊กปอกแป๊กเห็นบ่อยู่หลังคาย่อยลงมาแล้ว เข้าหน้าร้อนแล้ว เห็นบ่นั่นนี่ ขาวๆนั่นบ่ กำลังย่อย กำลังย้อย เห็นบ่ กำลังย่อยลงมาหลังคาสิหักแล้ว อันนี้น้ำแข็งด้วยจ้า น้ำแข็งหรือน้ำก้อนบ่ก้อนละ บ่แม่นทะเล ทะเลน้ำแข็ง เออ มันเริ่มละลายแล้วตะกี้มันเต็มหม้องนี้นะ อ่ะ บ่ายสองสี่สิบหกนาที สิเว้าให้ฟังซื้อเลขติ ซื้อเลขบ่กลับ น้องกรเกตว่า แม่แม่ซื้อกลับแหน่เด้อว่าซั่นบ่บ่ อันเทิงๆกับทางใต้นั่นล่ะพอแล้วว่าซั่น ข้อยก็เลยยังบ่ได้จ่ายค่าเลข ข้อยยังบ่ได้จ่ายค่าเลขเขาดอก ข้อยเว้าตรงๆนะ สิไปสะออนอะไรคะ นี่ไปซื้อกระทะลดราคานี่ แล่นใส่เลยกองเอเล่อยู่นี่ กระทะเคลือบนี่ นี่ ไปเสียดายเงินซื้อเลข นี่ ซื้อยามปะกันกับผัวก็สิได้ขนสมบัติเจ้าของออกนะ อันใดเจ้าของซื้อ จื่อได้นะ นี่เลย ลดราคาจ้า ลดราคานะจ๊ะ นี่ ยาม ยามปะกันจำได้ว่าอันใดซื้อก็ดึงออกย้ายบ้านจั่งซี้นะ เราต้องเตรียมพร้อมด้วย เพราะไม่มีอะไรอะไรแน่นอนบนโลกใบนี้นะคะ สิไปซื้อให้หยังเลข อย่าว่าซื้อเส้น ยังบ่ได้จ่ายเขาค่ะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ว่าผิดเดี๋ยวตำรวจสิมาจับ นี่ค่ะ นี่ แนวมันใช้การใช้งานได้อย่าไปการ ซื้อถ้วยซื้อบ่วงนั่น ซื้อจนไม่เป็นการเป็นงานตรงงานแต่งบ่ต้องไปยืมของวัดก็ได้ตั่ว เอาเงินซื้อเลขน่ะไปซื้อ หม้อรุ่นใหญ่ๆอิหยังน่ะซื้อไว้เต็มเรือนพู้นน่ะเงินซื้อเลขนั่นน่ะ บอกเจ้าของ อันจะฟ้าวเด้อ อันเจ้าของลอตเตอรี่อันผู้ขายได้สิโอนให้อยู่จ้าจะฟ้าวหลาย งวดชนงวดบ่แม่นบ่ สองใบเท่าใดสิบสองยูโร เห็นไหม อันนี้ไว้อันนี้โซเฟียอันนี้ซันตุย่ำเขามาให้กับเขาเนาะ ซื้อไว้ถ้วยซ้ำน้ำมังกร ย่ามผัวมันไล่ออกนั่นไล่หนีจากเฮือนนั่น จื้อได้ว่าอันใดเจ้าของซื้อ ค้นไปนะนี่นี่ นี่เลยจ้า ใบใหญ่กับใบเล็กนะคะ ถ้าคิดได้จั่งซี้ มันก็ดีอยู่คิดแล้วเฮ็ดได้นั่น ใกล้วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบสิบสี่บ่ได้สิบห้าบ่ได้ สิบหกตอนเช้าน่ะ เพิ่นน่ะมีความคิดดอก ซื้อบ่เลขบ่กลับบัดนี้โอ้ วันนี้ไปคือหลังจากหวยออกนะคะหวยรับประทานนะคะ ค่อยไปก็ไปนี่เลยมันลดราคากระหน่ำอยู่ใกล้บ้าน เจ้านี่ไม่ต้อง <laughs> อย่าเพิ่งโทรมานะ นี่ ถือก็ถือซื้อเลขได้แต่กระดาษซื้อสากก็ได้ปูนั่งเนาะ แล้วก็ได้อันนี้ด้วยนี่ เอามาเฮ็ดหยัง เอามาซื่อๆนี่แหละบัดเทื่อนาริตามาให้เขาตำเล่นนะ แบบโคกหินก็มีแบบน้อยกว่านี้นะบัดเทื่อนาริตามาให้เพิ่นตำมาหุงกับพ่อกับแม่เพิ่น นี่ บัมบู เฮ็ดจาก ไม้ไผ่ สิไปสะออนหยังเลขเซาเด้อ ให้ลูกหลานมาลูกหลานผัวลูกหลาน หลานผัวข่อยน่ะประมาณโหลหนึ่งนี่ล่ะหัวปีท้ายปีนี่ไปซื้อมานี่นี่ถือก็ถือ สิไปออนซอนหยังสาเลขซื่อ เซาเด้อ นี่จ้ะ กระเบื้องด้วยไม่ใช่พลาสติก อืมแล้วก็ถือพร้อม ของบ่แม่นของแท้ของปลอมนี่แหละ ของถูกๆตลาดนัดนี่แหละจ้าเบิ่งๆลูกหลานมันมาแต่ครอบครัวว่าซั่น ผัวข้อยบ่รู้เด้ว่าข้อยเล่นเลข คันรู้ก็ผิดกัน ดอกไม้เห็นบ่นี่ ซื้อมา แต่งเรือนแต่งซาน สิไปซื้อหยังซื้อเลขได้แต่กระดาษ ซื้อต้นไม้เห็นบ่นี่ ผัวก็ดีใจว่าซื้อมาอ้างผัวบ่ได้ได้บ่ค่ะเครียดว่าบ่ถูกเลขเลยทำท่าซื้อต้นไม้มาอ้าง นี่เลยจ้ะดอกหน้าวัวจ้ะนี่ เลี้ยงดีๆมันอยู่จนเฮาเฮาตายนี่ปามันนั่นตัว แล้วก็ได้ที่ชาร์จแบตมา แต่ที่ว่างโทรศัพท์เนาะ เนี่ย เสียบปุ๊บแล้วก็ว่างนี่เลยไม่ต้องถอดเคสโทรศัพท์ออก นี่มันลดราคานี่ วางปั๊บ เงินกับเงินผัวกันละขอผัวว่าอัน อันฉันสิไปตลาดสิไปซื้ออันอาหารไทยว่าซั่น มาเทื่อนี้เอาเงินสิได้โอนเงินค่าเลขเขา <laughs> ข้อยสิเปลี่ยนใจบ่ไปซื้อข้าวข้าวเหนียวเด้เราก็สิถามทำไมไม่ได้ข้าวเหนียวมา อ๋อ วันหน้าอะสินะ เพิ่นกะว่าเพิ่นสิเอาเงินอันเลขคักๆนี่คือว่า โอ้ยเบิดคำสิเว้าดอกไม้บัดนี้เอามาไว้ปลูกรอบผัวถ้าเอามูลผัว ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เป็นผู้หญิงที่มักปลูกต้นมงต้นไม้ดอกไม้ก็ซื้อใส่เรือนให้ซานเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่ อันนี้ พันธุ์ต้นไม้เป็นเม็ดจั่งซี้เนาะเป็นคือหัวกระเทียม ถ้าดอกมันออกมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะข้อยเหลือใจข้อยไปเซ็นเลขเขา แต่ว่าเงินผัวให้ไปซื้อกับข้าวกับอั่นข้าวสารล่ะ ผัวยังบ่รู้ว่าข้อยยังบ่ไปซื้อข้าวสาร <laughs> อีหลีข้อยบอกว่าข้อยสิไปซื้ออั่นข้าวเหนียวอะนะ เพราะว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่มีห้างธรรมดานะข้าวเจ้านี่ซื้อห้างธรรมดาก็ได้ค่ะ นี่ ซื้อแบบนี้เลยนี่ ซื้อมาประชดเลยนี่ แต่ผัวน่ะบ่รู้ดอกว่าเมียนั่นบ่ไปซื้อข้าวสาร ซื้อนี่มาอ้างก่อนว่าเป็นเป็นเมียที่ดี ว่าซั้นที่ไหนได้กลบเกลื่อนนะนี่ดอกไม้ดอกไม้นี่เห็นไหมนี่ ถ้ามันออกดอกมามันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เอาลงดินนะคะ โอ้ เสียงเหี่ยวแม่อีพ่อเอ้ย คือเหี่ยวแรงแท้น้อคือบ่ใหญ่ปานใดคือเสียงเหี่ยวโจกๆแท้ <laughs> ได้ยินเสียงว่ามันเปล่งเหี่ยว มันเปล่งเหี่ยวแบบว่าบ่เปล่งเต็มที่ได้ยินเสียงข้อยเว้าอยู่ข้างๆนะก็ซอยบ่ได้เพราะได้บอกสร้างเรือนห้องน้ำอยู่หม้องนั่ง นั่งห้องเล่นห้องนั่งเล่น จะเป็นหัวอย่างนี้นะมีสิบหัว ซื้อเลขยังบ่เบิดหลายส่ำซื้ออันนี้แรกที่แรกน่ะข้อยบอกเลาว่า อั่น ฉันสิไปซื้ออั่นข้าวเหนียวซันตุกับโซเฟียเขามักข้าวเหนียว เธอโอนเงินใส่บัญชีฉันแหน่เด้อเลาก็รู้ว่าข้อยบ่มีรายได้เนาะเลาก็เลยโอนเงินให้ข้อยก็เลยคิดว่าข้อยต้องได้เงินหลายกว่าที่เลาให้มาข้อยก็เลยโทรถามอ่าน้องคนหนึ่งเขาถูกเลขดู๋ เขาก็เขาน่ะถูกเดะข้อยบ่ได้ถูกเดะ เพราะว่าน้องนี่บอกว่าแม่แม่กลับแหน่เด้ออย่าซื้อแต่บนล่างว่าซั้นข้อยก็เลย อุ๊ยตำรวจสิมาจับข้อยติข้อยก็เลยบ่เป็นหยังจ้ะซื้อตัวใดก็ถูก อั่นหักตอนถูกเลขเนาะว่าซั้นจนตอนนี้ยังบ่จ่ายค่าเลขเขาอยู่ <laughs> โอ๊ย ได้ฮอดแชมพูนะแชมพู เฮ้ยข้าวสารน่ะยังบ่ได้ไปซื้อเงินหมดก่อน นี่เลยจ้ะเห็นไหมดอกหน้าบัว อันใดมันตกแต่งเรือนซานเฮ็ดไป อย่าไปการเลขอะนะดวงบ่คือผู้อื่นดวงบ่ดีคือผู้อื่น สรุปคือข้าวข้าวเหนียวยังไม่ได้นะคะ ไอยังไม่ได้ข้าวเหนียวนะ แล้วก็ได้กระทะมาสะใจมากเลยนี่ ประชดชีวิตเลย นี่เลยนี่คักบ่อย่ามาถามแล้วว่าข้าวสารอยู่ไสแต่เรามักเราสิมักถามอยู่คำๆใส่ของไปซื้ออยู่ไสถามข้อยก็สิบ่ายเบี่ยงไปว่า อั่นบ่สะดวก มันค่ำแล้วจั่งซี้นะ มื้อหน้าค่อยไปนะ เดี๋ยวเลาก็ลืมเองดอกซับผัวตั๋วง่ายกะด้อ มันเป็นสลาดกว่าเราดอกผัวน่ะ แม่นบ่ มันสิสลาดกว่าเราได้จั่งใดล่ะนี่ ดีใจนำเด้อ ดีใจนำเด้อผู้ใดถูกเลขหั้นน่ะ ร้อนแล้วเด้อเนี่ยเอาผ้าพันคอเอาผ้ารัดคอออกเพราะมันแดดนะลูกข้อยก็ได้ถอดเสื้อแขนยาวออกเลยให้ร้อนหลาย ก็ได้ของมาอยู่ดีกว่าไปนั่งท่าวาสนากับเลขบ่ได้ใช้เงินเลขนำเขาดอก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดอก แต่ว่าข้อยสิปลูกในบ้านก่อนเพราะว่านอกบ้านอีกนาน เพราะปีนี้หิมะมันหลาย ถ้าหิมะหลายบัดนี้เราก็ลงหยังบ่ได้แม่นบ่ล่ะเพราะว่ามันหลายหลายกว่าปีที่แล้วเดะ ก็จะลงใส่กระถางไว้ถ้ามันขึ้นมาแม่นบ่ บัดนี้ขึ้นหน่อขึ้นอิหยังมันขึ้นแล้ว มันโป่งขึ้นจั่งสิส่วนจากกระถางน่ะไปลงดินข้างนอก อันนี้จะขึ้นทุกหน้าร้อนปลูกครั้งเดียวทุกหน้าร้อนจะขึ้น บ่ต้องปลูกบ่ต้องเอาลงทุกปี แบบนี้นี่ข้อยมักสีขาวแบบนี้สีขาวออกชมพูแบบนี้ นะ อืมได้ดอกไม้ ได้ถ้วย ได้อันนี้ไว้ให้ลูกให้หลาน ที่จริงแบบนี้เขามีอีกอันหนึ่งเด้ มันจะเป็นอ่าหินแท้ หินอ่อนแท้แต่อันนี้มันเป็นไม้ ไม้ไผ่เนาะ ร้อนเด้อ แดดมันเริ่มมาแล้ว แต่มันขึ้นมาก็เย็นคือเก่าสวยไหมคะรอดูนะคะว่า มันจะออกดอกไหม แบบนี้เลยจ้ะ แต่ดอกไม้อันนี้ปลูกในบ้าน ถ้าเลี้ยงดีๆมันก็อยู่นำเราโดนมันก็ ดอกมันหล่นมันก็ ออกมาเรื่อยๆจั่งซี้นะ ดอกหน้าวัวอันนี้จะขึ้น ถ้าปลูกนอกบ้านแล้วหน้าหิมะหิมะก็กลบแม่นบ่ แต่ว่าหน้าร้อนปีต่อไปมันก็ขึ้นอีกเนี่ย คือปลูกครั้งปลูกครั้งเดียวจบ ดอกดอกอันนี้ก็เช่นกัน งวดชนงวดบ่แม่นบ่ ทางขอนแก่น <laughs> ข้อยเสิร์ชข้อยบ่ธรรมดาเดะ ข้อยไปเซ็นลอตเตอรี่อยู่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้ พูดเจ้าของลอตเตอรี่ให้ฟังไว้ให้ท่าเด้อ แม่นตายซะเนาะ มันมั่ว เอาคือกินบ่มีมารยาทแท้ อยู่เมือง อยู่เมืองนอกอากาศเย็นเนี่ย ไทยสองทุ่มแล้วจ้ะแม่นแม่นเวลาไทย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห่างกันห้าชั่วโมงจ้ะ ถ้าเวลามันเปลี่ยน เขาก็จะเปลี่ยนนาฬิกาเนาะถ้าเป็นโทรศัพท์มันจะอัตโนมัติ เพราะว่าถ้าเขาหน้าร้อนนี่ก็จะห่างจากไทยสี่ชั่วโมง ตอนนี้ยังห้าชั่วโมงอยู่จ้ะ สิมาอายหยังคะ แล้วก็ได้ที่ชาร์จแบตมา วันนี้ผัวก็สิถามแม่เนาะไหนเธอบอกว่าเธอจะไปซื้อข้าวสารว่ะ เออ เงินการต้องเก็บไว้ค่าเลขเขาเด้ ผัวก็สิถามแม่เนาะ ไหนเท้าข้าวสารน่ะว่าจะซื้อข้าวเหนียวมาให้สั้นตู่กับโซเฟีย บัดนี้บ่มี บ่มีข้าวเหนียว ข้อยก็สิบอกว่า อันบ่ว่างไป ที่รัก
Það sást í til deres.
อ๋อ kymmenen V Oikeako?
Joo, tuo on sama kuin muu.
สิบ V นะสิบวัตต์นะ แบบนี้ อันนี้สิบห้ายูโรเท่าไหร่นะ มันลดเหลืออยู่ สามสามสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยนี่ไอตัวนี้ ที่ชาร์จแบตนะ คือเสียบปลั๊กกันวะอันนี้ปลั๊กข้างหลัง ก็เห็นเขามีแตะโดนละหังเจ้าของเจ็บใจนะเลขนะ เสียบปลั๊กแล้วมันก็ว่างกับตรงสิแล้วก็เอาแนวว่างสิชาร์จแบตนะ ได้ทุกยี่ห้อรุ่นเนี้ย ทุกยี่ห้อยกเว้นโทรศัพท์ปุ่ม อืม อย่าไปเสียดายซื้อของเสียเงินซ่านนั่น แต่การบ่ได้ข้าวสารมาจักสิตั๋วผัวจั่งใดดอก เพราะเดี๋ยวข้อยมีแนวตั๋วเองล่ะ มันฉลาดกว่าหนึ่งใดผัวนี่ เราต้องฉลาดกว่ามันตั่วเนาะ ก็ดีใจอยู่ได้ของมา ถ้าแม่นอั่นเซ็นหลายกว่านี้ข้อย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ร้อนเด้อเนี่ย ร้อนนั่งมาในรถมันแดดมันส่องกระจกแล้วมันจะร้อนเนาะในกระจก กระจกกับแดดมันตีกันนี่เข้ามาในรถนี่ร้อน รถข้อยยังบ่มีแอร์อยู่ อ้าว คือเห็นตอนอยู่ไฟ ซดน้ำร้อน ผู้ใดเคยอยู่ไฟแหน่อยู่เนี่ย อีแม่บังคับให้อยู่ไฟแหมตอนออกบิ๊กแหมข้อยบ่อยากอยู่แหมข้อยร้อนหลาย เดือนหกแหมหมู่เจ้านึกภาพเดือนหกบ่ เดือนหกมันร้อนแท้เดะ อยู่ไฟแหม อยู่ไฟหลังคลอดแหม คืออ่าแห้งเนี่ย ดินก็ซื้อมาสอบหนึ่งอยู่ทางเขาเฮือน สะใจได้ของใส่ผ้าที่จริงมันมีอยู่มันหลาย แบบว่าถ้าแม่นแม่นปากันกับผัวข้อยก็ ข้อยก็บ่ต้องซื้ออิหยังไปใส่บ้านใหม่เพราะว่าของข้อยก็ครึ่งหนึ่งอยู่นี่ เป็นแก้วเป็นจานเป็นถ้วยเป็นช้อนเป็นส้อมเป็นเครื่องปั่นเครื่องหยังข้อยมีอยู่นี่สิมีทุกอย่างสองอย่างถ้ามีอ่าหม้อหุงข้าวก็มีสองอัน กระทะมากกระทะนี่หลายอัน คือทุกอย่างมีสองเพราะว่า ปกติเราอยู่นี่เราก็มีอยู่แล้วข้อยเป็นคนมาอีกบิ๊กขนมาอีกมาโฮมกันเนาะ มื้อนี้ เอาไว้ใส่ไอศกรีมให้เด็กน้อย ไม่หยังดอกจ้าอ้างอ้างว่า เลขน่ะเล่นพอประมาณจ้าอย่าเซ็นซ่าเซ็นแซวตอนนี้ ข้อยยังบ่ได้โอนให้เขาอยู่ ผัวข้อยถามเนาะ อุ๊ยตายคือสิออกคักแท้มันสิบัดนี้บ่แม่นออกตอนเด้จ้ะออกเป็นน้ำจ้อยโร่ยนะ กินอัน น้ำชา เขาเจ้าไลฟ์สดกันอยู่บ่แม่นบ่ ทางยโสธรแม่นบ่ ยังบ่แกะ หาแนวตั๋วผัวกันว่า ถ้าถามในข้าวสารนะ เพราะว่าบอกว่าสิไปซื้อข้าวสารมาไว้ให้ลูกนะ ก็สิบอกว่ายังไม่ได้ไปไม่มีอารมณ์ไป เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวก็ลืมไปเองดอก ตัวง่ายก็ดอกซับผัวซื่อ มันไม่กินดอก สวยบ่จ๊ะ อันนี้ต้องปลูกในบ้านนะเพราะว่า ข้างนอกบ้านก็ได้ค้านคนเข้าคนออกเอาไว้ตั้งโต๊ะขอบหน้าต่างจั่งซี้นะ นี่จ้ะ ถ้าสมมุติว่าข้อยซื้อมาไว้จั่งซี้แม่นบ่ถ้าข้อยบ่ได้อยู่ข้อยก็ไปไทยแม่นบ่สมมุติตายค่ะ นั่งเบิ่งก็นั่งเบิ่งอีหลีมันบ่รดน้ำคันแม่นไปไทยก็มันเลาบ่ได้ไปนำข้อยก็สิบอกแม่ย่าแหล้วดูแลต้นไม้ ก็ รายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะว่า เงินซื้อหวยเงินเซ็นหวย เอาเงินมาซื้อของมื้อนี้ดีกว่า แต่ก็มักไผมักมันเนาะก็ญ้อนอยากได้เงินเขานั่นล่ะ ถึงไปซื้อน่ะ เอาเงินน้อยไปแลกเงินใหญ่แม่นบ่ คือเว้าค่อยแท้ เลาเฮ็ดงานเลาเว้าโทรศัพท์ ข้อยเลยเว้าค่อย อ่า ฐาปนีอ่ายุติการรายงานข่าวณวันนี้วันที่สิบหกหลายคนโชคดี แต่หลายๆคนก็โชคไม่เข้าข้างนะคะ เส้นตะพึดตะพื้อ อยากได้เงินเขาน่ะ ไปก่อนเด้อจ้า เอาถ้วยไปล้างก่อนจ้า ล้างน้ำเปล่าธรรมดาเลยจ้าเพราะว่ามันก็สะอาดอยู่ เนาะ เจอกันนะคะ เจอกันอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ <laughs> สิไปไสอีกมื้อนี้ ละลายเถิดว่าอยากเฮ็ดเวียกอยู่นอกบ้าน พอแล้ว พอแล้วเซาจ่มแล้ว โอเคนะคะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะสวัสดีค่ะ